สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับคลิปนี้เจอกันกับแนวทางสี่ฮานอยเช่นเคยนะครับก็จะเป็นนอยพิเศษนอยปกติ วี ไอ พี แล้วก็พัฒนานะครับพี่ๆ ท่านใดที่ติดตามแนวทางเมื่อวานนี้เนาะก็ถือว่า ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับพี่ๆเพราะว่ามาใน เขาเรียกว่าในตัวเน้นตัวเจาะเนาะแล้วก็ ตัวเน้นตัวเจาะแล้วก็สายรูดสายรูดน่าจะมาเกือบทั้งทั้งสามรอบเนาะนะครับสายรูดนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับพี่ๆฮานอยพิเศษผมให้สองกับห้านะครับผลที่ออกศูนย์ หนึ่ง สองกับแปด แปดเนาะของเราให้สอง ห้า หนึ่งนะครับพี่ๆ ผิดเลขศูนย์เป็นเลขห้าเนาะ ห้าไม่มานะครับรอบนี้ท่านใดเอาสองไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สอง หนึ่ง หนึ่ง สองนะครับ ส่วนฮานอยปกติให้สี่กับหนึ่งผลที่ออกศูนย์ สอง สอง หนึ่ง สามเนาะรอบนี้ท่านใดรูดที่หนึ่งเข้าไปที่หนึ่ง สามตรงๆเน้นๆนะครับ นะครับพี่ๆดู แตกต่างกันนิดเดียวเองอันนี้ศูนย์ สอง สองอันนี้ศูนย์ หนึ่ง สองเนาะ ผิดเลขหนึ่งกับเลขสองนะครับ เออนะครับเดี๋ยวนี้เขาหลอกกันบ้านกันนะครับ ส่วน วี ไอ พี นะครับผม วี ไอ พี ให้สองกับหนึ่งนะครับผลที่ออกแปด แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ของเราไม่มีเนาะหนึ่ง เจ็ดไม่มีนะครับท่านใดเอาหนึ่งไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่หนึ่ง เจ็ดนะครับ พัฒนาให้ศูนย์กับสี่ผลที่ออกหก สี่ ศูนย์ สี่ เก้านะครับพี่ๆเนาะเด่นมาคู่กันเลยนะครับพี่ๆแล้วก็สี่ศูนย์ตรงๆเน้นๆเนี่ยผมให้เนาะ ก็ถ้าใครเอาศูนย์หรือเอาสี่ไปวิ่งรูดนะครับเข้าไปเต็มๆสี่ศูนย์นะครับส่วนถ้าใดเอาสี่วิ่งรูดเนี่ยเด้งบนล่างเข้าไปที่สี่เก้าด้วยนะครับ สามตัวผิด นะครับผิด ตัวเดียวนะครับผิดตัวแต้มเดียวเนาะถ้าเกิดผมให้สี่ศูนย์หกเนี่ยได้เฮสามตัวนะครับพี่ๆน่าเสียดาย สำหรับฮานอยพัฒนาเนาะท่านใดมีโชค สามตัวก็คอมเมนต์เข้ามาบอกแอดได้นะครับ ส่วนแนวทางนะครับพี่ๆแนวทางวันที่ยี่สิบสี่นะครับ วันเสาร์ที่ยี่สิบสี่นะครับชื่นชอบแนวทางแล้วค่อยติดตามนะครับแอดก็ ทำตามสูตรคำนวณที่คิดได้แล้วก็นำตัวเลขมาฝากพี่ๆสมาชิกนะครับ สำหรับฮานอยนะครับพี่ๆพิเศษวันนี้ผมได้เลขหนึ่ง กับเลขเจ็ดนะครับผมรูดที่ รูดที่เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด หก สามตัว หนึ่ง เจ็ด ศูนย์นะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม แล้วก็หนึ่งศูนย์นะครับ ส่วนฮานอยปกติ ฮานอยปกติได้แปดกับเจ็ด รูดที่ รูดที่เจ็ดนะครับ แปดศูนย์ แปดสอง แปดหก เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดหก สามตัว แปดเจ็ดสองนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ แล้วก็แปดหกนะครับ นะครับผมท่านใดชื่นชอบนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ฮานอยพิเศษกับฮานอยปกตินะครับพี่ๆ ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ส่วนอีกหน้านะครับผมก็จะเป็น วี ไอ พี กับพัฒนานะครับ วี ไอ พี นะครับวันนี้ผมให้ไปที่เลข สามกับเลขหนึ่ง รูดไปที่ เลขสามนะครับ สามสอง สามเจ็ด สามเก้า หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สามตัวนะครับหนึ่งสามเก้า สามเจ็ด แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับ ส่วนฮานอยพัฒนา ให้ไปที่เลขห้ากับเลขเก้า รูดที่ห้านะครับผม ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าหก เก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าหก สามตัว เก้าห้าศูนย์นะครับ นะครับผมแนวทางก็ ประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆเนาะวันนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านเลยที่เข้ามาติดตาม รับชมแนวทางนะครับขอให้ปังๆทั้งสี่หน่อยนะครับพี่ๆเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ